ครับมาพูดถึงใบเหลืองของสินทวีชัยหทัยรัตนกุลในเกมที่ใช้มือเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ปัดที่จะทำประตูตีเสมอในเกมที่พบกับพัทยานะครับหลายคนออกมาบอกว่าทำไมจังหวะนี้ไม่โดนใบแดงโดยตรงนะครับ
อ่า
มีคำตอบนะครับออกมาจากผู้ตัดสินแล้วนะครับว่ากฎลงโทษจริงๆเนี่ยมันเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยใครจำได้นะครับว่า
ครับ ใช้มือ
ถ้าใช้มือ
เจตนา
ถ้าอยู่นอกกรอบการเล่นหรือว่ากลางสนามอะไรเนี่ยมันก็จะโดนแค่เหลืองแหละ
ใครเหลือแต่อันนี้เป็นเรื่องของเรื่องประตู
ว่าเจตนา การที่หวังผลประโยชน์หวังผลประโยชน์เลยหรือว่าขัดผลประโยชน์ที่ว่า
หวังผลประตู อ่า ครับ
ป้องกันประตูตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้ใครบอกว่ามันต้องแดงโดยตรง
ครับ
นะครับผู้ตัดสินไม่ได้ตัดสินผิดนะครับมงคลชัยเพชรศรีตัดสินถูกต้องนะครับเพราะใบแดงโดยตรงเนี่ยนะครับฟีฟ่ากลับมา
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าให้ใช้ใหม่ก็คือถ้าอย่างสมมติผมเนี่ยยิงประตูคุณเนี่ย
ผมเป็นผู้เล่นเกมรับแล้วใช้มือปัดบอล
โดยวิถีที่
เข้าแน่นอน
บอลเข้าประตูเนี่ย
อ่า
นะครับเข้าแน่นอนคุณโดนแดงแน่นอน
เคสเนี้ยมันจะเหมือนกับฟุตบอลโลกปี 2010 นะครับของหลุยส์โซเลสถ้าเกิดใครจำกันได้ของทีมชาติอุรุกวัยที่
ครับ
จงใจปัดบอลเลยนะครับโดนใบแดง
แดงโดยตรง
ไล่ออกจากสนามไปนะครับ
นะครับแต่ถ้าสมมุติผมยิงแล้วคุณอยู่ในกรอบเขตโทษแต่วิถีมันไม่ได้เป็นประตูเนี่ยนะครับก็โดนแค่เหลืองแล้วก็เสียลูกโทษ
อ่า อ๋อ
นะครับ
คือโดนแค่เหลืองแต่เกิดวิธีคือมันอยู่ในกรอบเขตโทษอะแต่ว่าบอลมันไม่ตรงประตู
จะมีผู้รักษาประตูอยู่ข้างหลังเนี่ยยังไงก็โดนแค่เหลืองนะครับแต่ผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ยต่อให้เจตนาใช้มือปัดเข้า
อ่า ครับ ตรงคือ
หรือไม่เข้า
วิธีคือตรงกรอบก็จริง
เข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่เข้ากรอบหรือไม่เข้ากรอบเป็นประตูหรือไม่เป็นก็แล้วแต่นะครับโดยผู้ตัดสินถ้าเห็นแล้วเนี่ยยังไงก็แค่เหลือง
ครับ อ่า แค่เหลืองเท่านั้น
นะครับเป็นการที่ให้ใบแดงยากขึ้นจากเมื่อก่อนเท่านั้นเองนี่คือกฎใหม่ของฟีฟ่านะครับแต่ผู้เล่นฝ่ายรับนะครับแดงโดยตรงนะครับถ้าวิถีบอลนั้นเข้าประตูนะครับแล้วก็ไปขัดขวางนะครับก็จะเสียทั้งจุดโทษแล้วก็เสียใบแดงด้วย
ครับ ใช่ครับ